อันนี้คือทาซ้ำ ทาซ้ำระหว่างวัน
อืม
อ่ารอดูอ้าย เบิ้งค่ะ
ทำไม
ความแบบอ่าความแบบแตกต่าง ความซึมไวความแบบตรงเกลียอย่างหลาย กลืนผิวแล้วก็เบลอผิว เบลอจุดด่างดำแล้วก็รอยกระรอยปานที่มีบนหน้าเรานะคะ จุดด้อยต่างๆที่เราจะกลบมันไป โอ้ my god เป็นไงพี่ว่าเป็นไง
เหมือนเดิมเลย
พี่ว่าเป็นไงให้อีกหนึ่งที
ขาวผ่องฉ่ำ
เฮ้ยจริงพี่มันขาวมากพี่น้อง ป้าดบอสื่อบ่ได้แล้วแบบนี้อ่ะเอาหน้าผากเอากลางหน้าผากให้เบิ่งเลยความแตกต่างเนี่ยสิเห็นได้ชัดมากกว่า ผิวสองสีใส่แบบไหนคะ มันมีเบอร์เดียวค่ะใส่ได้ทั้งผิวดำผิวแดง ผิวขาวผิวเหลืองค่ะ แม่ปะ
ฉ่ำ ฉ่ำมากแม่
ฉ่ำจริงดูนะคะทุกคนพอเราทาปุ๊บหน้าเราจะมีความวาว แล้วก็มีความแบบเห็นไหมความแบบโดดออกมานี่ กระโดดออกมาเหมือนกระโดดเต้นหน้าฮานเลยค่ะ ตอนพ่อส่องเจ้าของปุ๊บ <laughs> พอช่องตัวเองปุ๊บไม่กินข้าว ไม่ง่วงนอนไม่เหนื่อยเหมือนไม่ได้ทำงานมาวันนี้
ผิวแห้งง่ายใช้ได้ไหมคะ
พี่อุ้ยจริงๆนะทุกคนเหมาะมาก เพราะว่านุชก็มีปัญหาผิวแห้งเหมือนกัน นุชเลยต้องการกันแดดผสมรองพื้นที่มันทำให้หน้าเราฉ่ำเหมือนเติมน้ำจริงๆ ยิ่งเหงื่อออกนะคะ ก็ยิ่งฉ่ำอ่าเกลี่ยง่ายเกลี่ยง่ายตรงไหนเนี่ย
สั่งสั่งสั่ง สาวกาฬสินธุ์บอกสั่งสั่งสั่ง
บอบอสั่งบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันโอ้โห
เป็นเนื้อแมทไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่เนื้อแมทพอเราทาเข้าไปแล้วมันแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะสาว
อ่าเนี่ยเกลี่ยครึ่งเดียวพอครึ่งหน้า
อ่า
อ่า
เห็นไหมคะ ลอยอยู่บนท้องฟ้าเลยเนี่ย
จมูกด้วยครึ่งหนึ่ง
จมูกด้วยหรอพอพอดีวันนี้ไรจมูกมาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขายของ
อ่า
มาจ้ามาจ้าดูกันเลยค่ะ ดูกันจัดจะผู้ใดสิไปออกเดทกับผู้บ่าว งานปีมงปีใหม่เข้าดาวให้อยากให้เขาประทับ